สวัสดีครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่วันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยออก เก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับแล้วก็ เลขท้ายสองตัวออกหกหนึ่งนะครับ จาก การซึ่งผมเคยให้ เกี่ยวกับเลขไว้นะครับเรื่อง ตัวหมายเลขสองเนี่ย ให้เป็นเรื่องของเลขเด่น นะครับแล้วก็ เลขซึ่งสถิติมีทั้งห้าทั้งสอง และหก นะครับ ก็เป็นอันนั้นเป็นสถิติของตัวเลขซึ่งบอกว่าจำนวนการออกนะครับแล้วก็ได้ส่งเลขเข้าไปให้ในกลุ่มกลุ่มไลน์นะครับคือจำนวนสองเวลามันเด่นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเลขมันก็จะมาตามเนี้ยสอง สอง สอง สองอย่างเงี้ย รางวัลหน้ารางวัลหลังเนี่ยสี่ สี่ชุดตัวเนี่ยมาตรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับ ส่วนหกหนึ่งซึ่งผมจับคู่ไว้ให้นะครับหกหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เจ็ดแปดนะครับ หกหนึ่ง หนึ่งหกเนี่ยนะฮะจะมาออกสองตัวล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลขหนึ่งก็ เป็นอยู่ในตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับมันก็มานะครับส่วนเจ็ดแปดจะอยู่ในกลุ่มกรุ๊ปของเลขพวกนี้นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าก็ไปออกที่ รางวัล ของ ลอตเตอรี่ของ หวยออมสินนะครับก็ตามที่เขาส่งมาให้ดูกันนะครับก็น่าจะมีคนถูกนะครับถ้าการการสโคป ตัวเลขอะไรอะไรพวกนี้นะครับเลขไหนเนี่ยซึ่งผมเคยบอกว่ามันมีความโดดเด่นเนี่ยนะครับก็ลองไปหาซื้อจับเช่น สอง สามตัวหน้า สองรางวัลสามตัวท้ายสองรางวัลก็เป็นสี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ข้างบนและ สองตัวล่างนะครับมันก็เป็นเกณฑ์ของตัวเลขตาม มุมทฤษฎีดาว นะครับมันไม่ได้หนีไปไหนนะครับท่านที่เข้าดูใหม่ๆเนี่ยนะครับอันไหนผมทำดอกจันไว้นะครับ ก็หรือดูเข้าไปในคลิปสไลด์เนี่ยลองดูนะครับติดตามดูก่อน นะครับทำความเข้าใจหรือฟังนะครับ เพราะว่าตำแหน่งแบบนี้มันเป็นเป็นเรื่องของตำแหน่งของมุมดาวนะครับตามจักรราศี เดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับในของวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยซึ่งเป็น วันเสาร์นะครับแล้วก็ส่วนตัวเลขสถิติเดี๋ยวผมจะแจ้งมาให้ภายหลังส่วนเลขคู่ไหนควรที่จะ มีความโดดเด่นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ไปเป็นตัวเลขตามกลุ่มของกลุ่มสีแดงกลุ่มสีแดงเนี่ยจะเป็นกลุ่มในเลขของที่มีลัคนาตรงนี้นะครับ นะครับว่าใน ลัคนาเนี่ยมันมีเลขอะไรบ้างผมจะหมุนเวียนมาทางนี้นะครับตัวแรกเป็นเจ็ดนะครับ ตัวที่สองเป็นห้า ศูนย์ สี่ นะครับก็จะจับคู่เรียงกันไปนะครับ แล้วแต่ดูกันไปนะครับไล่ไล่ดาวกันไปนะครับว่าตรงไหน ส่วนไหนมีความโดดเด่นนะครับ เหมือนในหนังสือนะครับอาจจะมีเพิ่มเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อย นะครับ ในชุดแรกคู่แรกเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมคงจะต้อง มองเป็นกลุ่มของเลข จากน้อยไปหามากก่อนละกันเช่นกลุ่มเลข ศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์ จะเป็นชุดเซตแรกไว้นะครับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ แล้วก็กลุ่มเลขพวก ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ นะครับ คือในกลุ่มนี้นะครับ ผมให้เลขสี่นะครับ สี่อะไรล่ะอ่ามองว่ามองเป็นศูนย์สี่เป็นตัวชุดเด่นสุด นะครับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ในในกลุ่มศูนย์ตรงนี้นะหากใครชอบตรงเซตนี้นะครับ ผมมองว่าตามตามมุมดาวที่มันยืนอยู่และตำแหน่งจุดยืนเนี่ย ผมคงให้เป็นศูนย์สี่ นะครับ และ อีกเลขหนึ่งซึ่งมันทำมุมกันอย่างนี้ นะครับ ก็คงต้องเป็นสี่เจ็ด เจ็ดสี่ อ่าคู่นี้ก็มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็กลุ่มของ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ อ่าเซตนี้ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ก็ในกลุ่มของตรงนี้ก็จะมีประมาณแบบนี้นะครับตัวเลขมีสี่ชุด นะครับตามมุมดาว แล้วก็อีกอีกเลขหนึ่งนะครับอ่าเลข จุด เลขของกลุ่มเลขสี่ห้าห้าสี่ อ่าเลขคู่นี้นะครับ นำมาจับร่วมกันได้นะครับดูจำจากตำแหน่งดาวละ นะครับก็ จะมีอยู่ประมาณ ชุดเลขก็ประมาณหกจุดตัวนะครับ แต่ว่าความโดดเด่นตรงเซตตรงนี้ผมให้เป็น เป็นหมายเลขสี่นะ นะครับผมให้ให้หมายเลขสี่ในชุดของกลุ่มสีแดงซึ่งทำมุมกับลัคนาเนี่ยให้เป็นกลุ่มนี้นะครับทีนี้มาดูในกลุ่มของตัวเลขสีเขียวเนี่ย สีเขียวก็มีหมายเลขหนึ่ง หนึ่งคู่กับหกนะครับสามคู่กับแปด สองคู่กับเก้าเราก็สามารถ ถ้าจะชอบนะครับคือจับตรงๆไปก่อนหนึ่งหก หกหนึ่งไม่มีเกณฑ์กันมาคู่ด้วยกันได้นะครับ คู่ที่สองก็จับเป็นคู่ สองเก้านะครับ เก้าสอง คู่ที่สามเป็นสามแปด แปดสาม ในเซตตรงนี้มันสามารถ จับมาได้เยอะมากนะครับคือกลุ่มสีเขียวนะครับ ทีนี้มาดูในเซตดาวซึ่งได้รับผลโดยตรงเนี่ยนะครับ ผมก็ยังจะมองว่า ผมยังให้ในกลุ่มของเอ่อ หมายเลขสามอยู่นะครับเซตนี้ผมจะให้เป็นหมายเลขสามแล้วสามจะไปจับคู่กับตัวไหนซึ่ง ซึ่งมองแล้วเนี่ยนะครับสามจับคู่ไหน คงจะจับเป็นคู่กลุ่มของเลขคู่สามและหก นะครับ สามหกนะฮะแล้วก็ในเลขในเรื่องของตำแหน่งวันและเวลาเนี่ย เลขหกก็มีอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับคู่แรกนะครับก็มองว่าสาม สามและหกตรงนี้จุดจุดหกจุดสามอยู่นี่ ครับส่วนสามแปดเราจับไปละนะครับ เดี๋ยวส่วนคู่ผสมในจุดตรงนี้ค่อยว่ากัน สามหก หนึ่งหกก็ออกไปแล้วนะครับทำให้แล้วนะฮะทีนี้มาดูในในกลุ่มของดาว คู่ผสมเนี่ยนะครับ คู่ผสมผมก็มองว่า อาจจะให้เป็นคู่ของดาวคู่ธาตุดินนะครับเป็นคู่สองห้า ห้าสอง เลขของ สามห้าห้าสาม ในส่วนคู่นี้ผมชอบส่วนตัวจะชอบเป็นกลุ่มเลขซึ่งเป็นของ กลุ่มชุดตรงนี้นะครับ คือกลุ่มสองห้าแล้วก็มีอีกเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งซึ่งมันก็น่าจะมาคู่กันอีก ในของวันนั้นนะครับ ก็คือตัวเจ็ดแปดแล้วก็แปดเจ็ด ในช่วงของ กลุ่มเลขกลุ่มเลขเนี่ยนะครับถ้าเป็นกลุ่มเลขนะครับผมคาดการณ์ว่า ผมจะให้เป็นกลุ่มเลขซึ่งมันมีความโดดเด่นของมันในช่วงทั้งจักรราศีวันและจักรราศีเวลาเนี่ยจะมีกลุ่มเลขสอง สี่ ห้า แล้วก็หก กลุ่มนี้ มีเกณฑ์นำเลขเซตพวกนี้นะครับ วิ่งร้อยเมตรได้นะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่า อันนี้หมายถึงกลุ่มเลขซึ่งมันมี ความโดดเด่นในเรื่องของจักรราศีเวลาและช่วงเวลานะครับ สามารถนำมาวิ่งก็ได้นะครับเป็นเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าจะนำคู่เลขคู่ผสมเนี่ยคู่ คู่ตำแหน่งของ โซนนี้นะฮะสองเก้าอ่าสองห้า สามห้า แล้วก็จับคู่ในกรณีในเลขของ เลขซึ่งจะมาคู่กันในชุดรางวัล เลขหน้าสามตัวและเลขหลังสามตัวสองชุดรวมเป็นสี่เนี่ยก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตำแหน่งของเลขทั้งหมด นะครับก็ดูจุดจุดรวมของตัวเลขนะครับก็ ส่วนเลขซึ่งออกมากเนี่ยนะครับออกมากที่สุดนะครับ ของ วันเสาร์เนี่ยจะเป็นหมายเลขสี่นะครับ ออกถึงสามสิบสามครั้งนะครับหมายเลขสองออกถึงสามสิบสอง ครั้งนะครับหมายเลขห้าออก ยี่สิบเก้าครั้งนะครับ อันนี้หมายถึงสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขชุดนี้นะครับมันก็ไปอยู่ในกลุ่มตัวเลขนี้นะครับเลขออกมากสุดคือหมายเลขสี่ หมายเลขรองคือหมายเลขสอง และอันดับสามคือหมายเลขห้าก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับอันนี้หมายถึงตัวเลขที่เคย ออกบ่อยมากแล้วก็ดูผลย้อนหลังไปนะครับกลุ่มเลขนี้นะครับก็ประมาณตามนี้นะครับถ้าจะเลือกชอบกลุ่มสีแดงก็มองเป็นเลขสี่นะครับ กลุ่มแต่ถ้าเป็นในกลุ่มสีเขียวก็ในเกณฑ์แบบนี้นะครับ ก็มองเป็นกลุ่มของสอง ห้านะครับสองเลขสองและหมายเลขสองและหมายเลขห้า แล้วก็กลุ่มหมายเลขหกกลุ่มเซตตรงนี้นะครับลองดูถ้าชอบถ้าชอบสอง ห้าก็ เล่นสอง ห้าถ้าชอบ ตรงนี้ก็เล่นสาม หกได้นะครับ ส่วนตรงนี้มันเป็นคู่เลขจับตรงขึ้นมานะครับดาวรับผลตรงนี้ นะครับสามแปดนี่เราจับกันตรงๆนะครับ เช่นอาจจะมาสามแปดหรือมาสามหก ครับสองเก้าก็มีสิทธิ์มาหนึ่งหกนะครับ ก็ส่วนตัวหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันเข้ามันออกไปละดาวคู่ธาตุไฟ นะครับ ก็ส่วนตรงนี้ คู่นี้ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของสี่นะฮะ และ คู่สี่คู่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ผมชอบคิดว่าจำนวนจุดจำนวน คู่ศูนย์สี่เนี่ยนะฮะมันก็มีจุดยืนที่ที่ดีทั้งด้วยกันทั้งคู่นะทั้งศูนย์ทั้งสี่นะครับก็โอเคก็ในวันที่ สิบหกกรกฎาคมวันเสาร์ก็ มีเลขประมาณนี้นะฮะส่วนเดี๋ยวจะอัปเดตกันในเรื่องของสไลด์ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวท้ายและ เลขท้าย หกหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับสวัสดีครับ